ต้องเข้าใจว่าการทำงานของทหารในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นะเขาพยายามที่จะลดความสูญเสีย
อืม
ทางด้านกำลังพล
ครับ
ที่หมายมันเพิ่มขึ้นจาก เดือนกรกฎานะ
ที่หมายคือ
ที่หมายที่เขมรขึ้นมาอยู่มันเพิ่มขึ้นผมยกตัวอย่างเช่น
ใช่ใช่
<coughs> ช่องระยีเขาก็ขึ้นมาที่สวนมะม่วงมาเอาลวดหนามไปปราสาทคณา
ครับ คือทางนู้นเขาเข้ามามากขึ้นเหรอ
ใช่ไงพอมากขึ้นมันก็
อืม
ต้องใช้แรงมากขึ้นอ่ะ
อืม
ในการที่จะทำ
ครับ
แล้วเราทำเราไม่ได้ทำผีผามเราต้องทำเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อง
อืม
มันก็เลยก็ต้องค่อยๆทำค่อยๆกดดันค่อยๆอะไรเขา
ครับผมเพราะว่าวันนี้ฮะผมเดินเข้ามาในสตูดิโอเลยต้องเจอ
ในปัจจุบัน
คำแรกที่ผมถืออีกนานไหมฮะมันจะจบ <laughs> คือผมรู้สึกว่าทำไมไม่รีบไม่จบเนี่ยแต่งหน้าทำผมวุ่นวายกันข้างหลังทุกคนพูดว่าเมื่อไหร่จะจบเพราะว่าแล้วเราก็พูดกันว่ายิ่งนานทหารก็ยิ่งตายมันแน่นอนนะฮะแล้วคนบาดเจ็บก็ยิ่งเพิ่มนะครับท่านท่านท่านกนกก็ตอบว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น
มันไม่ง่ายถ้ามันจะจบผมบอกแล้วมันก็จบก็คือด้วยหยุดยิงเจรจา
อืม
แล้วก็ มาทำข้อตกลงกันใหม่
ใช่
ครับ
ว่าจะเป็นแบบไหน
อ่ะผมผมถามในในมุมมองของอดีตรองแม่ทัพภาคที่สอง
ครับ
มองว่าณตอนนี้เราอยู่ในภาวะเลี้ยงสงครามอะ
อ่ามัน
แต่ผมไม่ได้ว่าทหารนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเข้าใจผมพูดถึงนักการเมือง
อ่ะใช่ใช่ผมเข้าใจเข้าใจผมไม่ได้ว่าใครเลยนะฮะผมถามเฉยๆว่า
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออผมกังวล
มันมันคับคล้ายคับคลาไหมอ่ะ
แต่ความกังวลในกังวลพาดนักการเมือง
มันมันไม่ได้เลี้ยงหรอก
อืม
มันเป็นชีวิตของคน
อืม
นะครับ ที่ทำหน้าที่ที่ชายแดนทุกคน
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นนายทหารนายสิบพลทหารทุกคนที่อยู่เนี่ย
ครับ
เราต้องพยายามที่จะ ทำการสู้รบเพื่อที่จะ ให้ได้ความสำเร็จตามเป้าหมายที่ต้องการโดยที่ มีการสูญเสียน้อยที่สุด
น้อยที่สุด
ใช่